สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้นะครับจะมาต่องานที่แล้วนะครับผม หลังจากที่แล้วนะครับเราสร้างฐานพระนะครับ รอบนี้นะครับเราจะมาทำบล็อกตัวผู้ตัวเมียนะครับขั้นตอนแรกเราต้องวัดฐานพระก่อนนะครับว่ามีความหนาเท่าไหร่นะครับผมอันนี้วัดมาได้สิบเจ็ดมิลนะครับผมหลังจากนั้นนะครับนำองค์พระนะครับมาคว่ำหน้านะครับผมแล้วก็ mark เศียรนะครับให้เลยเศียรไปนิดนึงนะครับผมจากนั้นนะครับก็มา mark นะครับจุดฐานนะครับทั้งสองฝั่งนะครับผมความกว้างของฐานนะครับ แล้วก็ตัวช่วยสำคัญนะครับอันนี้เป็นเพจวงรีนะครับแล้วแต่เราจะชอบนะครับผมว่าชอบวงเล็กวงใหญ่ขนาดไหนนะครับผม ก็ดูตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับผมเลือกวงรีได้แล้วนะครับเราก็จะมา อ่าฮะวาดนะครับจากด้านบนนะครับลงมาที่ฐานนะครับที่เรา mark ไว้นะครับผมอันนี้ก็คือเราจะได้บล็อกตัวผู้แล้วนะครับผมตัดแต่งออกมานะครับ นำบล็อกตัวผู้นะครับเพื่อไปสร้างบล็อกตัวเมียนะครับผม อ่าถ้าเกิดท่านใดนะครับยังไม่เข้าใจนะครับให้ไปดูการทำบล็อกตัวผู้ตัวเมียนะครับที่ผมได้ปักหมุดไว้นะครับผม บล็อกอันนี้นะครับผมใช้สี่มิลนะครับทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับผม ส่วนพระนะครับมีความหนามากๆนะครับลูกค้านะครับอยากได้แผ่นสีเขียวใสนะครับแต่ว่าแผ่นสีเขียวใสนะครับ มีความหนาแค่ สองจุดห้า นะครับผมเลยนำสองแผ่นนะครับมาตัดประกบกันและเดินน้ำยานะครับผม เชื่อมแบบนี้นะครับผมเสียบใบมีดสองใบมีดนะครับแล้วก็ ค่อยๆปล่อยน้ำยาเข้าไปนะครับผม ใบมีดด้านบนจะมีความหนากว่าด้านล่างนะครับเพราะว่าเราจะไล่จากด้านล่างขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นก็แปะกระดาษกาวหนังไก่นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อจะวาดนะนั่นเองนะครับผม วาดแกนกลางนะครับโดยการนำบล็อกตัวเมียมาวาดได้เลยครับ จากนั้นนะครับผมก็จะเหลือพื้นที่ด้านบนนะครับขีดให้เป็นเส้น ตรงกลางแบบนี้นะครับผม ด้านบนผมจะเหลือพื้นที่ไว้ประมาณเซนครึ่งนะครับเอาไว้แต่งหูบัวนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับผมจะเหลือไว้ประมาณหนึ่งเซนนะครับโดยประมาณนะครับผม จากนั้นนะครับก็นำองค์พระนะครับมาวางคว่ำหน้าแบบเดิมนะครับแล้วก็มามาร์กฐานนะครับ เราจะแต่งเขี้ยวเกาะตักนะครับตรงบริเวณนะครับที่ เราสร้างฐานขึ้นมานะครับเราก็จะทำเขี้ยวแบบนี้นะครับผม นี่ฐานทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ ก็วาดเอานะครับนี่ล่างๆเอานะครับผมได้แล้วแล้วก็วาดให้คมชัดยิ่งขึ้นนะครับผม เราจะเน้นๆเลยนะครับหลังจากนั้นนำบล็อกตัวเมียนะครับมาวางกับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ วาดนะครับจากเขี้ยวขึ้นมานะครับผม แล้วก็เจาะรูด้านในนะครับแล้วก็เลื่อยออกมาเลยครับ เลื่อยตามทรงออกมาเลยนะครับผม หลังจากเลื่อยมาแล้วนะครับเราก็เตรียมตัวนะครับแต่งนะครับขั้นตอนนี้ต้องละเอียดนิดนึงนะครับแต่งนะครับจนกว่าพระจะลงไปได้นะครับให้เศียรนะครับอยู่ระหว่างกึ่งกลางของซุ้มพอดีนะครับผม นี่นะครับนำพระมาวางนะครับ แล้วก็วาดอีกทีนะครับ เส้นจริงนะครับ ผมจะใช้นะครับทั้งกระดาษทรายนะครับ ผมแล้วก็จะมีตะไบตัวนี้นะครับ ในชุด เอเปก นะครับ จะอยู่ในชุด เอเปก นะครับ เป็นตะไบตัวเหลี่ยมนี้นะครับ ผม นี่นะครับ จะแทงได้พอดีกับตรงฐานเลยนะครับ ผม นี่นะครับ แล้วเก็บกระดาษทรายให้เรียบเนียนนะครับ ผมนำไปขัดใส่นะครับ อันนี้ลงได้แล้วนะครับ นำไปขัดกระดาษทรายขัดใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวลอกกระดาษออกให้ชมนะครับ นี่นะครับ วางเข้าไปได้แบบนี้เลยนะครับ ผม นี่ครับ ไม่ฟิตมากนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใช้ ฝาหน้าบล็อกอีกทีนะครับ อันนี้เป็นไอเทมเด็ดเลยนะครับ ผมนี่ แล้วก็จะได้ฐานมาแบบนี้นะครับ จะล็อกองค์พระได้อย่างพอดีเลยนะครับ ผม กดปุ๊บก็จะล็อกได้เลยนะครับ ไม่ดิ้นนะครับ ไม่หลุดแน่นอนครับผม จากนั้นนะครับก็เดินน้ำยานะครับ ผม ผมจะปล่อยน้ำยานะครับ ทีเดียวนะครับ ให้เต็มไปเลยนะครับ ผม จากนั้นก็ค่อยหน่วงเวลานะครับ แล้วค่อยหนีบกิบนะครับ ผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวเดินฝาหน้าฝาหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาถอดกิบให้ชมนะครับ เรียบร้อยนะครับ น้ำยาแห้งสนิทดีแล้ว ผมก็เลยถอดกิบให้ชมนะครับ ผมนี่นะครับ น้ำยาเต็มเรียบร้อยดีนะครับ ผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาตัดแต่งนะครับ ผมโอเคครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ